Oh my god This is a bird อะไรวะเนี่ยไมเคิลเหรอ เหมือนเป็น ทำไมกูต้องมาอยู่อะไรที่แบบนี้ด้วยวะเฮ้ย Oh my god This is bird ผมเห็นเลือดฮะ สวยเลยสิมึง พากูมาเจออะไรเนี่ย โอ้ว้าว This ดิว ทำไมต้องมีตุ๊กตาอุ๊ยมีการเอามือปัดอะไรสักอย่างฮะผมเหม็นนี่ฮะเหม็น โมเหม็นเฮ้ย มีรอยเลือดครับ ต้องมีการลากศพเกิดขึ้นแน่เลยฮะ โอ้ my god โอ้หกโอ้ร้อย ไอ้ที่นี่มันทารกร้อยศพวัดไผ่เงินไม่ได้ไอ้เหี้ย อ้าเหม็นเหลือเกิน ศพเด็กทั้งนั้นเลยฮะ โอ้ my god ศพเด็กนี่จะอาฆาตนะฮะหรือเปล่าฮะเดี๋ยวผมจำผิด โอ้มีม้ามี ม้านั่งฮะ เราต้องเดินกลับหรือเปล่าฮะเนี่ย
Gentle, gentle, anointing.
เสียงอะไรฮะใครสวด
Let
อย่าฮะแค่เสียงสวด
always near and dear to thee.
อีกแล้วเหมือนหนังผีเลยไอ้เหี้ย
Turn the
นี่คืออะไรวะ ลงไปเหรอเช็คกันดิ
Now the light has gone away.
เฮ้ย ชื่ออะไรวะ
Savior, listen while I pray,
ชื่ออะไรวะ
begging thee to watch and keep, and send me quietly to sleep. Watch, O Savior,
หนีเติมแบตกัน
all that I've been wrong today. Help me every day.
คืออะไรวะ
Gentle, gentle.
เสียงมาจากในนี้ฮะ แหงนมองเหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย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 โอ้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 ย ลิ้นนี้อะไรวะลิ้น เอ้ากูหล่นแบบนี้เนี่ย อันนั้นเน็ต โอ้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 ยโอ้ยลิ้นเลยวะ เหมือน นี่มันข้ามขั้นของผีแล้วฮะไอ้เหี้ยสัตว์ประหลาด เอาก่อนเอาก่อนเกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ย ไปโอ้ยไปอยู่ดิเหี้ย สิ่งอะไรวะ มีเสียงคนกรีดร้องเนี่ยฮะ นี่เรากำลังวิ่งวนเหรอฮะนี่เรากำลังคานวนเหรอฮะ วิ่งแซงแซงโอ้ โอ้ my god โอ้ ที่ไหนเนี่ย เอ้า this is classmate เอ้ย เฮ้ยใครวะ What is this? ข้อสอบฮะ นี่เราอยู่โรงเรียนเหรอฮะ นี่เรามาโหงเรียนได้ไงวะ แล้วโรงเรียนยังใหม่ๆฮะยังเหมือนมีการใช้อยู่ฮะ เราเช็คกันฮะเอ้ย I see the battery เปิดประตูนี่กันฮะ Oh my god goodness Oh my god so dark เมื่อกี้ผมเห็นคนฮะแต่ว่าการออกห้องเขาไม่ต้องเปิดประตูฮะ เสียงอะไรอะแล้วเรามาทำโรงเรียนเราเป็นภารโรงเหรอฮะ มาทำอะไรกันดึกๆวะ ไม่ใช่ไม่มีเด็กอยู่แถวนี้เลยเหรอเฮ้ยเบบี้ อันนี้เหมือนโรงอาหารหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดฮะเราเช็คก่อน หัวเข้าโรงอาหารเฮ้ย What is that? โรงอาหารเริ่มไม่น่าเข้าแล้วฮะ โอ้ยเข้าแม่งเหอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอย่าขำดิเฮ้ยเสียงไม่มาจากข้างหู เดินดิเหี้ยจะจูทำไม เฮ้ย What the fuck เปิดเหรอไฟกูเหรอ What is that? คืออะไรวะ โอ้โหเหมือนคอนโจลิงเลยเหี้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยกู เอ้ยเฮ้ยเราเล่น music เพื่ออะไรฮะ เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย ผมต้องวิ่งไปทางนี้ใช่ไหม เปิดดิเปิดได้ดิ เปิดชิวิ่งดิสัตว์เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจอแบตเตอรี่เก็บแบตเตอรี่กันเก็บแบตเตอรี่ ออกได้ไหมเนี่ยเหี้ยออก กลับดิสัตว์เลยกลับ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  กลับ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 ห้องเดิมกลับห้องเดิมมาตั้งหลักมาตั้งหลัก กลับไปตั้งหลักไม่ได้ไอ้พี่บ้า เฮ้ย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  Running extreme heard that โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยไอ้ Oh man Oh my god Oh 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 กูเหนื่อยกับ GAME นี้จริงๆเหี้ย เฮ้ย ทางสว่าง เอา แค่นี้เอ้าเข้ามาได้ไงวะ เฮ้ย เชี่ยมึงจะมาโผล่ๆให้หายดิแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเหรอฮะเป็นโรคเหรอ มาให้หายเนี่ยเหี้ย โอ้ my god ทำไมมันต้องเปิดได้จอร์ด เฮ้ยเราออกได้ไหมเนี่ย กูไม่อยากอยู่โรงเรียนนี้เลยไอ้เหี้ย คือตอนแรกเราอยู่ในป่าฮะแล้วเรากลับมาที่โรงเรียนได้ไงวะ คือเราโดน เฮ้ย ผู้หญิงกรีดฮะผู้หญิงกรีดหาทางก่อน <laughs> ต้องเกิดเหตุร้ายแน่นอนใช่คือเป๊ปซี่แมน เรามาช่วยเขาช้าเกินไปหรือเปล่าฮะ อีเชี่ยไม่มีเพื่อนมึงจะตายทำไมเนี่ยโอ้โหไม่จ่อแวบๆด้วยอีป้า โอ้ my god ใครวะใครฮะ ใคร ปิดประตูฉันใหญ่ที่สุดเลยนะฉันเป็นภารโรงกวาดโรงเรียนนะ บ้าเฮ้ย ผมว่าผมต้องหลบแล้วฮะ ผมว่าผมอยู่ไม่ได้นะฮะ โอเคฮะตั้งสติก่อนเมื่อกี้ศพอยู่ฮะและศพก็หายไปครับ เสียงหลอนมาฮะ นี่ฮะ เฮ้ย fuck is that เฮ้ย แม่งหยิบศพไปอะฮะ ไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปตบหน้ากูแล้ว จะต่อยกูสิเอ้ย เอ้าเฮ้ยกูมาโผล่ที่นี่นี่เนี่ยเฮ้ยโอ้ยกูตกบันได เฮ้ยไอ้เชี่ยกูมาโผล่นี่เนี่ย วิ่งดิวิ่งวิ่งสิเฮ้ยวิ่งวิ่ง
ไปแล้วเดี๋ยวมาหากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เร็วเร็วเร็ว
กินข้าวเที่ยง
เอาไอ้เชี่ยมึงมาได้ตรงจังหวะมากไอ้สัส
เดี๋ยวมา
มึงมาตอนกูวิ่งเอาไปเลยโบ๊ทไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกูจะวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยใครส่งไปใช้ไอ้เหี้ยโมแมงนี่วะ วิ่งวิ่งสัตว์เอ้ยวิ่ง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  โอ้ยโอ้โหกูโดนทุบแล้ว กูโดนทุบแล้วโอ้ยทาน I put up the ทาน หาที่ซ่อนดิสัตว์เอ้ยหาที่ซ่อน โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยทำไมกูต้องกลับมาหลบหลบหลีกหลีกอย่างนี้ด้วยวะ ถอยก่อนฮะถอยก่อน ไอ้บ้ามึงลุมกูขนาดนี้ ฆ่ากูเหอะ เราฆ่ามันแล้วเอาชุดมาใส่ได้ไหมฮะเผื่อมันจะเหมือนกัน เดี๋ยวคือเราต้องไปไหนฮะจุดมุ่งหมายเราคือที่ไหนฮะ คือนี่เราหนีออกมาผมรู้สึกมันแม่งมีแบบ มันมีรั้วล้อมหมดเลยฮะ
Dost thou forget us forever and forsake us so long a time?
เฮียเอ้ยเฮ้ย คนหรือเปล่าวะ คนนี่หว่าเฮียกูนึกว่าต้นข้าวโพดเนี่ยนะ โอ้ my god เดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว ขนลุกเลยเนี่ยเฮียขนลุกจริง <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ ไอ้ชี่นี่มัน ไม่เหมือนภาคก่อนแล้วฮะ เหมือนคนบ้าหลุดมาเลยฮะแล้วมาทำเป็นแบบชุมชนเลยอะ เหมือนไปชุมชนแห่งหนึ่งฮะ เราไม่รู้เรามุ่งหน้าไปสู่ที่ไหนฮะ คือตอนนี้เนี่ย มันเป็นรั้วฮะ ซาวมึงจะทำให้กูหลอนทำไมเนี้ย คือรั้วเรา ว่าเราต้องหาสุดขอบกันฮะ นี่คือทางออกหรือทางมาวะ นี่แหละ โอ้ my god ตายสดเลยบ้า โอ้ยไอ้ชี้ดินแดนซาตานเหรอเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่คือบ้านหรือเปล่าฮะบ้านที่เราออกมาหรือเปล่า เนี่ยเรากลับเข้าไปในบ้านเหรอฮะแป๊บนึงฮะจุดมุ่งหมายคืออะไรตัด กูจะรู้ไหมเนี่ย โอ้ เรากลับเข้าบ้านไม่ได้ฮะ เราต้องหาวิธีการออกจากที่นี่ฮะเดี๋ยวเราจำทิศนี้ไว้ก่อนฮะ ไม่ได้แดกกูหรอกเลาะขอบนี่แหละสูตรกู เฮ้ยนั่งก่อน เฮ้ยโอ้ตกใจนึกว่าขาคน เลาะขอบฮะเลาะขอบไปเรื่อยๆ น่าจะเป็นสุดแล้วฮะ เราเลาะขอบไปเรื่อยฮะยังไงเดี๋ยวขอบมันจะพาเราไปเจอกับทางออกเองครับ เชื่อผมว่าวิธีผมนี่ เล่นมาหลาย GAME นะฮะ แม่งแพ้แม่งไม่ได้เรื่องเลยฮะคุณนี่ ล้อเล่นล้อเล่นมันต้องได้สิฮะ โอ้ my god จะไปใช้อีกแล้วว่ะเฮ้ยอย่าส่องมาทางกูนะเว้ยกูโกรธนะเว้ย กูเอาไฟ อินฟราเรดส่องตาบอดเลยเหี้ย นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า
For these things are as
มันอยู่แค่นี้เอง เดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้วไปไกลๆไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเมืองปลาซิวไม่ใช่สัตว์เมืองเถื่อน ชิปต้อง แค่นี้ไม่เก็บกูได้ปะวะ
For these things our eyes are dim.
อ้าวมันเห็นกูแล้ว ไอ้เชี่ยมันคนหรือควาย มึงพกไฟฉายแค่อันเดียวนะไอ้เหี้ย พกไฟฉายกับไอ้แท่งโง่ๆอันหนึ่ง มึงเดินเดินกลับมึงเดินไปเลย ไอ้สัตว์เอ้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้วออกแล้วออกแล้วโว้วอ้าวว้าวตรงนี้ก็มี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 ตรงนี้ตรงนี้ก็มีมีทุกที่เลยเย้ยนี่แหละทางสว่าง ไอ้ตกอีกแล้วไอ้ เป็นรายการสไลด์แว่นกูหล่นอีกแล้วแว่นกู เฮ้ยเหี้ยเราเนี่ยตัวเหี้ยเราเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าจ้า โอ้สัตว์ตายเลยโอ้โอ้มึงมีท้องกูมีให้ฟาดไม่ฟาด ไอ้บ้า นี่แค่ demo นะฮะ <laughs> นี่แค่ demo ฮะทำ GAME ที่ไข่แตกมากครับ มึงฟันตรงอื่นก็ได้ทำไมต้องฟันตรงไข่วะมึงหรือว่ารู้เปอร์เซ็นต์ว่าผู้ชายเกมเล่นผู้ชายเล่น GAME นี้เยอะ ที่กูจุกเลยเนี่ย โอ้ยบ้า คือเมื่อกี้เนี่ยผมเท่าที่ผมเล่นคือ GAME มันอิงไปทาง ปีศาจสัตว์ประหลาดแล้วฮะคือมันก็มีผีอยู่ด้วยฮะผีเดิมๆที่จากภาคก่อนๆก็มา มันยังคงโมเดลอะไรเดิมๆอยู่ฮะแล้วก็มีอะไรใหม่ๆที่น่าค้นหาด้วยฮะก็ถือว่าทำได้ดีครับ ดีกว่าทำภาคใหม่แล้วเพิ่มอะไรเข้ามาแล้วคนไม่ชอบฮะ โอเคครับยังไงก็สำหรับ GAME นี้ก็ถือว่าผมให้ผ่านนะเพราะว่า <laughs> ผมชอบอยู่แล้ว GAME อย่างนี้แนวนี้นะฮะ โอเคครับยังไงก็ลองมาโหลด demo มาเล่นกันดูนะฮะมารู้สึกกันเองครับจะได้รู้สึก real ๆจริงๆฮะจะได้รู้ว่าคำที่ผมพูดแม่งจริงว่ะเงี้ยฮะให้ความรู้สึกว่า GAME นี้ไม่เชิงน่ากลัวครับ GAME นี้มันเป็น GAME ที่ทำให้คนหลอนมากกว่าฮะความน่ากลัวกับความหลอนไม่เหมือนกันเนี่ยรู้สึกว่า โอเคฮะ GAME นี้สามารถผสมผสานทั้งสองอย่างที่เข้ากันได้ดีฮะแล้วก็แบ่งกันคนละชั้นได้เก่งมากคือทำดีมากมีชั้นเชิง GAME แบบทำดีฮะถือว่า Outlast 2เดี๋ยวตัวเต็มยังไงผมว่าจะซื้อมาเล่นครับโอเคยังไงฮะก็ฝากกด Subscribe และไลค์คลิปนะฮะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ อะไรก็ได้พี่ๆมาแบบรู้สึกยังไงบ้างคิดว่ายังไงฮะหรือมีอะไรนำหนุนนำเหนอมันสามารถจบแบบอื่นได้ด้วยหรือเปล่าฮะผมไม่รู้ว่า demo ผมยังเดินไม่ทั่วเลยครับบางทีอาจจะว่างๆอาจจะกลับมาเล่นอีกรอบนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ขอบคุณนะครับผมกราบ ขอบคุณจริงๆฮะที่รับชมแล้วก็จะบอกอย่างว่า VRPG เรากลับมาทำแล้วนะฮะเราเริ่มกลับมาทำนะฮะเริ่มมีเวลาแล้วครับผมเริ่มกลับมาทำแล้วงั้นก็ขอขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับหรือว่าใครก่อมาดูจอใหญ่นะ full screen นะครับดูพร้อมกันนะรักกันจริงต้อง full screen นะครับ HD ด้วย HD ช่องนี้ไม่ค่อยชัดโอเคนะโอเคเอาจำเป็นว่า ต้องจบแล้วล่ะครับผมโอเคขอบคุณที่รับชมจนจบครับอย่าลืม subscribe และไลค์คลิปอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะฮะโอเคไปละอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะแค่นี้ครับบ๊ายบาย ออกแล้ว
We all are living in a dream, but life ain't what it seems. Oh, everything's a mess. I wanna dream.